สวัสดีครับ เราก็อยู่กับ LINE Rangers นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากผมจะทำให้ไอ้ตัวนี้ เนี่ย เจ้าคลาส คลาสโจรสลัดเนี่ย ให้กลายเป็น ระดับ master เพราะผมเอา อัพหมดแล้วนะ นี่งั้นก็สีดาวครับ ก็ สามารถใช้เจ้านี้ได้ผมก็เลยจะมา ลองดู อืมผมจะหาตัวจากที่ไหนครับ ผมจะดูว่าตัวไหนที่ผมไม่ค่อยใช้นะ อืม ใช้หมดอ่ะ ก็ใครที่รู้ว่า วิธีหาเจ้าเรนเจอร์ให้หาง่ายๆ แบบต้องเล่นด่านทำไง คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาวิธีในวิธีหนึ่งที่ ที่น้องๆพี่ๆเม้นกันผมก็จะเอาไปใช้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ทำอะไรในเกม LINE Rangers เนี่ย ก็คอมเมนต์ได้ เช่นจับกาชาหรือ อะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเล่นด่านนงด่านนี่ ที่ยังไม่เลยด่านที่ผมเล่นอยู่ นะ อย่าเลย ขอร้อง <laughs> โอ้แค่นี้ก็จะตายโหงอยู่แล้วครับ อืมผมเพิ่งหนึ่งด่านแค่เก้าสิบเก้าเองถ้าคุณขอเนี่ย ถ้าถ้ามาดูสิผมน่าจะไปด่าน นี้มั้งเนี่ยด่านนี้ครับ ด่านนี้ นะ ไป stage พิเศษกันครับ เพื่อไปหาตัวนะครับ ผมจะไปจับตัวกัน โอเค นี่ stage ที่สอง เนี่ยตัวนี้ครับคือเป้าหมายของเรา เสือครับ มาครับ โยนเลยครับ ที่ผมไม่ปล่อยเพราะผมจะรอปล่อยตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ปล่อย พวกนี้ไป พวกที่โจมตีข้างหน้าโจมตีข้างหลังพวกสเปซนะครับ ก็ต้องปล่อยไปให้เยอะที่สุด จากนั้นก็เจ้าขโมย อ่าก็ปล่อยตัวสเปซนะครับ แล้วผมจะปล่อยแคทได้หมดไป เพื่อไปเป็นพลังชีวิตข้างหน้าแล้วให้ปล่อยตัวสายสเปซไป หลายตัวนะ นะครับ ใครจะว่าผมกากก็ แล้วแต่นะถ้าใครจะว่าผมพี่ครับ ทำไมได้ตัวดีๆก็คอมเมนต์ได้ ก็ผม เย้ได้แล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวแห่งชีวิตตรงแต่ต้องใช้ประมาณสี่ตัว อ่ะเล่นอีกสองครั้งก็เอาเอาเอาอีกสองตัวแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมนะก็มั่วๆเอางั้น ก็ไปเล่นด่านหนึ่งก็ได้ แต่ผมอยากได้สกอตมากกว่าสกอตที่เป็นกระต่ายนะครับสามดาว พยายามอัพให้เต็มก่อนนะ จากนั้นปล่อยตรงนี้ไปครับ จากนั้นก็ปล่อยตัวพวกนี้ไปวาลา จะสังเกตว่าเมื่อยืนแล้วค่าคำนวณเพชรเราจะสามารถปล่อยตัวนี้ได้ครับเจ้าแกะน้อย แล้วปล่อยไป จากนั้นก็ปล่อยพวก สายสเปซอะไรไป อ่ายืนได้แล้วครับเอเลี่ยนไอ้หน้าเขียว เอาไปกิน ครับผมจะผมเล่นครั้งหนึ่งผมก็ขอจบแต่เพียงนี้นะ ก็ใครชอบก็กด subscribe ใครชอบก็กด ไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เข้ามาดูเฉยๆนะครับก็ช่วยกันช่วยกันหน่อยครับช่วงนี้ เพิ่งลงไม่กี่คลิปเองอ่ะ ก็ช่วยกดไลค์คลิปที่ผมลงด้วยนะครับผมก็ พอไม่มีคนกดไลค์เลยผมไม่มีคนกดไลค์ผมรู้สึกน้อยใจมาก เหมือนกับว่าไม่มีใครสนใจ ก็ อ่าได้แล้วครับ จึ๊ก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 เหลียวเลยต่อครับ อือฮึ อืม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  ยิ่งครั้งนี้ผมก็ ผมไปอัพตัวนั้นแล้วก็ขอจบคลิปแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับพูดกี่รอบก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอยากพูด อยากรู้ว่าคำประจำใจผมก็คือแม่อะไรครับ ผมอยากเห็นทุกคนยิ้ม ถ้าทุกคนยิ้มได้ ผมก็ มีความสุขมาก อาจจะคล้ายกับบี้นะครับแต่ผมไม่ได้ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆผมเป็นคนร่าเริงนะ จะบอกให้นะ เห็นว่าเจ้าลิงเดอะสกาผมนี่ <laughs> ลิงเดอะสกาบุกเดี่ยวเลย บุกแบบไม่สนใจใครไม่กลัวตายเลยนะครับ อืม เรียบร้อยครับ อ่ะวันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรครับ อ่าแครอทคนนี้เย่ครับให้คนนี้กินนะ ว่าเราได้แค่สองตัวเองครับ กลับ แล้วก็ไปอัพ ก่อน ผมจะอัพระดับแรกนะครับก่อน ถ้าผมรวยเดี๋ยวผมค่อยมาอัพอะไรอย่างอื่นต่อ up and down นะครับ <laughs> up and down up and down มาจากไหน โอเคก็อัปเกรดกัน โอ้หมื่น เหลือสี่หมื่นกัน นี่ฮะอันนี้เพิ่งจะเวลหกเองผมไม่ค่อยอัพแบบไอ้ขี่ปนาวงขี่ปนาวุธผมอัพอันนี้กับฐานแค่นั้นแหละ อัพจนสี่หมื่นแล้วพอเลยครับ แม่งเลยเรื่อยๆโอ้กลายเป็นสามรูแล้ว เดี๋ยวครับมีหมวกกันน็อกด้วยคราวนี้ นี่ แม่จะมาอัพกันเลยเย้ อัพแล้วฉุบเพิ่มระดับ สกินโอ้โห ขึ้นให้มันเยอะๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขึ้นเวลเดียว สี่ยังไม่ถึงสี่เก้าเลยครับ โอ้โหอีกตั้ง ยี่สิบกว่า สิบ เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันอะ อีกประมาณยี่สิบสองมั้ง โอ้ยี่สิบสองนี่ถ้าผม หาตัว มาลัดดีไหม เอาวะวลาดนี่แหละ ใครจะว่าผมโง่ก็แล้วแต่นะครับวลาดนี่แหละครับ ตัวสุดยอด โอ้ยังไม่มาเตอร์อีกเหรอ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า อีกแค่แปด เท่านั้นแหละ ครับอีกแค่แปด ก็ ขอจบ คลิป โคนี่แคทแต่ผมไม่ได้ตั้งว่าโคนี่แคทครับ ไอที่ของผมก็เป็นเจษฎาปาสมนุนที่กำลังอุ้มหมานะครับตอนนี้ก็ เป็นภาพตอนผมเป็นเด็กนะครับใครอยากเห็นหน้าผมก็ดูที่นั่นได้ครับก็อยากขำก็ขำไปครับเพราะตอนเด็กที่ผมหน้าจี้มาก ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ